โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ รู้ไหม สิ่งที่อยู่ข้างกายเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไปนอน ที่ทำงาน ไปเที่ยว บนรถโดยสาร บนรถยนต์ หรือที่ต่างๆ เราก็จะมีสิ่งนี้อยู่ข้างกายเสมอค่ะ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ สมาร์ทโฟนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในโลกปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ ถ้าสักวันหนึ่งเราเกิดลืมเอาสมาร์ทโฟนมาแล้วก็ วันนั้นชีวิตของเราก็น่าจะรู้สึกว่าขาดอะไรข้างกายไปสักอย่างหนึ่ง ทำให้เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตในวันนั้น น่าจะรู้สึกไม่ค่อยปกตินะคะ จนกระทั่งเราต้องอาจจะกลับไปเพื่อหยิบมันใหม่ครั้งหนึ่ง เราก็มานั่งคิดดูซิว่า เอ๊ะ สมาร์ทโฟนนี่ มันเริ่มมาก็ไม่กี่ปีนั่นเองนะคะ สมัยก่อนเมื่อเราไม่มีสมาร์ทโฟน สิ่งสำคัญก็คือปัจจัยสี่ในชีวิตของเราใช่ไหมคะ ถัดมาก็น่าจะมีรถนี่แหละค่ะที่ถือเป็นปัจจัยที่ห้า แต่ตอนนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นมือถือไปซะแล้วนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าในวันนี้จะเห็นได้ว่ามือถือหรือสมาร์ทโฟน ไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดา ในครั้งก่อนอีกแล้วนะคะ ที่ใช้แค่รับสายโทรออกอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะสมาร์ทโฟนของเรามีความสามารถหลากหลายเลยนะคะ เราสามารถฟังเพลง เราสามารถถ่ายรูป เราสามารถบันทึกเสียงเมื่อเราไปฟังงานสัมมนา ไปเข้าเรียน หรืองานอื่นๆ อ่านหนังสือในยามที่เราว่าง ทำธุรกรรมการเงินและอื่นๆอีกมากมาย มันเป็นมากกว่าโทรศัพท์แล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าในสมาร์ทโฟนของเรานั้น มันมีแอป หลายตัว หลายอย่าง แต่ละแอปก็จะทำหน้าที่ที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนั่นเองค่ะ หัวข้อที่จะมาชวนให้เราเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ เราจะมาทำความรู้จักสิ่งที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเรานะคะ เราจะมารู้จัก Beacon Technology ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเราค่ะ เราต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้มีการพัฒนาสมาร์ทโฟน ให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายกว่าเมื่อก่อนมากมายเลยนะคะ ในขณะที่มันก็สวนทางกับราคาที่ลดลงไปเรื่อยๆ จึงทำให้สมาร์ทโฟนได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานมากขึ้นนะคะ ทั้งประสิทธิภาพทางด้านฮาร์ดแวร์ที่ถือเป็นหัวใจหลักในการประมวลผลการทำงาน ก็มีความรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ จนอาจจะเรียกได้ว่าสมาร์ทโฟนในปัจจุบันนี้เทียบเคียงได้กับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ พี ซี ที่เราเคยใช้ในอดีต หรืออาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ และสิ่งนี้ล่ะค่ะที่ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้สมาร์ทโฟนนั้นสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสิ่งนั้นก็คือระบบปฏิบัติการบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ Mobile Operating System หรือจะเรียกอย่างนึงว่า Mobile โอ เอส ก็ได้นะคะ แบบย่อๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้ที่เราใช้กันเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่สองค่ายใหญ่ด้วยกันนะคะ ก็คือระบบปฏิบัติการ iOS ของบริษัท Apple และระบบปฏิบัติการ Android ของบริษัท Google ค่ะ ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้ก็มีการแข่งขัน และก็มีการเทียบเคียงความสามารถ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเรียกว่าใกล้เคียงกันแล้วนะคะ ไม่เพียงแค่ความสามารถและความเสถียรในการทำงานของระบบปฏิบัติการเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนมาถึงจุดนี้ได้นะคะ เพราะถ้าหากแอปพลิเคชันที่ใช้งานบนระบบปฏิบัติการนั้นมีน้อย หรือไม่ถูกจริตของผู้ใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็ ระบบปฏิบัติการนั้นๆ ก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกของผู้ใช้งานด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้น Apple และ Google จึงเปิดช่องทาง และสนับสนุนให้โปรแกรมเมอร์ หรือนักพัฒนาแอปพลิเคชันทุกระดับนะคะ สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันของตน และก็นำมาเสนอต่อผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น ดังจะเห็นได้จากปริมาณแอปพลิเคชันที่อยู่บน App Store ของ Apple และ Play Store ของ Google ค่ะ ที่นับวันก็จะยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งย่อมส่งผลดีต่อผู้ใช้งานโดยตรง และข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการเปิดกว้างของ Apple และ Google ก็คือทำให้นักพัฒนาแอปพลิเคชันสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ของตนได้ ดังจะเห็นได้จากนวัตกรรมใหม่ๆที่ถูกพัฒนามาขึ้นมากขึ้นนะคะ อย่างแกดเจ็ตด้านการออกกำลังกาย ยานบินไร้คนขับ หรือโดรน รวมทั้ง Internet of Things ไอ โอ ที ที่นำแนวคิดเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เหล่านี้เป็นต้นนะคะ Beacon จริงๆแล้ว Beacon Technology ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ใหม่ เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะคะ Beacon Technology นั้นถูกนำมาใช้โดย The Mall Group เป็นครั้งแรกนะคะ แต่เนื่องว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยมีข้อจำกัดเกี่ยวกับอุปกรณ์และอื่นๆทำให้เทคโนโลยีตัวนี้ ไม่ถูกเป็นที่นิยมมาใช้มากนักนะคะ Beacon Technology คืออะไรคะ Beacon Technology นั้น ถือว่าเป็นเทคโนโลยีจำพวก ไอ โอ ที หรือ Internet of Things ค่ะ ที่รับความนิยมในต่างประเทศมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ตัว Beacon เองนั้น รูปร่างลักษณะของมันก็จะคล้ายๆกับก้อนหินขนาดกำลังดี ซึ่งเจ้าตัว Beacon เองเนี่ย มักจะถูกนำเอามาใช้ทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟน การทำงานของตัว Beacon ก็ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดนะคะ หลักการทำงานก็คล้ายๆกับเทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือชื่อเต็มก็คือ Radio Frequency Identification แต่ Beacon นั้นจะใช้วิธีการส่งสัญญาณบลูทูธออกไปยังอุปกรณ์ของผู้รับค่ะ โดยจะมีรัศมีการทำงานของมันอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้ามันหลุดออกจากรัศมีไป ก็จะไม่สามารถทำงานได้ ตัว Beacon เองนั้นจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในการเอาไปใช้งานในพื้นที่ที่มี จี พี เอส เข้าไม่ถึง เช่น ในห้างสรรพสินค้า ในตึกอาคารต่างๆ Beacon สามารถไปประยุกต์กับธุรกิจได้อย่างไร ก็จะมีแนวคิดอยู่สี่แนวคิดด้วยกันนะคะ หนึ่ง ให้ Beacon ทำหน้าที่เสมือนกับพนักงานต้อนรับค่ะ ซึ่งรับความนิยมในต่างประเทศเป็นอย่างมากนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้กับบริเวณที่ติด Beacon เอาไว้ เราจะได้รับข้อความต้อนรับที่เป็นสาระสำคัญของร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลโปรโมชั่น เมนูอาหาร และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับร้านค้าเหล่านั้นนะคะ สอง เราจะใช้ Beacon เป็นในเชิง ซี อาร์ เอ็ม ค่ะ ตัวอย่างนะคะ การมอบคูปองส่วนลดหรือโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็แจ้งเตือนข้อมูลสินค้าให้ผู้ใช้ทันที ทำให้ผู้ใช้ได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นนะคะ แนวทางที่สามนะคะ ใช้เป็นระบบนำทาง พื้นที่อาคาร พื้นที่ในร่ม พื้นที่จำกัด ซึ่ง จี พี เอส ทำได้แม่นยำ ไม่มากพอนะคะ และแนวทางสุดท้ายแนวทางที่สี่นะคะ ทำระบบบัตรคิวค่ะ อันนี้จะเหมาะกับการต้อนรับลูกค้าจำนวนมาก เช่นธนาคาร สถานที่ราชการ โรงพยาบาล นั่นก็คือ สี่ แนวทางที่นำมาใช้หรือประยุกต์ใช้กับธุรกิจนะคะ นอกจากนี้แล้ว Beacon เองยังถูกสตาร์ทอัพนำไปดัดแปลงได้อีกหลายๆอย่าง ในการประยุกต์ใช้นะคะ ตัวอย่างเช่น ทำตัวปลดล็อกจักรยานด้วยแอปมือถือ นำไปติดตามข้อมูลสุขภาพสัตว์เลี้ยง ติดอุปกรณ์กับพวงกุญแจเพื่อเตือนคนหาย และอย่าเพิ่งคิดว่า Beacon นั้นเป็นเทคโนโลยีที่ใช้เงินลงทุนสูงนะคะ ในปัจจุบันนี้ผู้ให้บริการแชทชื่อดังก็เปิดบริการ ไลน์ Beacon ก็จะเป็นบริการรับข้อมูลข่าวสาร เช่น คูปอง การลดราคา ข้อความพิเศษอื่นๆ สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็เชื่อว่า Beacon จะมีผลต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและยอดขายอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแค่ต้องไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับธุรกิจของเรานั่นเองค่ะ เราจะมาดูแนวทางหรือตัวอย่าง ในการนำ Beacon ไปประยุกต์ใช้กับงาน ฝ่ายบุคลากร หรือระบบงาน เอช อาร์ นะคะ ในการลงเวลาการทำงาน เราสามารถใช้ Beacon ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะคะ สำหรับโปรแกรม เอช อาร์ นั้น จะต้องเป็นโปรแกรม เอช อาร์ ที่รองรับเทคโนโลยี Beacon ด้วยนะคะ ก็ทำให้เราสามารถลงเวลา ได้อย่างสะดวก ยืดหยุ่น และแม่นยำกว่าการใช้ระบบ จี พี เอส เพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าตัว Beacon เองนั้น มันจะมีระยะทางที่จำกัดอยู่ด้วยนะคะ ก็คือรัศมีของมันที่มันส่งถึง โดยทั่วไปแล้วในทางทฤษฎี รัศมีของมันก็จะอยู่ประมาณสักราวๆระยะทาง เจ็ดสิบ เมตรค่ะ นั่นทำให้ Beacon เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะมากกับการนำไปใช้การเช็คอิน เวลาเข้า เวลาออกจากการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่มีตึกหลายๆชั้น หรือมีร้านอะไรต่างๆที่อยู่ใกล้กับที่ทำงาน ซึ่งหากไม่มีเจ้าตัว Beacon การทำการเช็คอินผ่านระบบ จี พี เอส พนักงานในบริษัทอาจจะเช็คอินร้านกาแฟใกล้ๆบริษัท หรือเช็คอินในชั้นล่าง แต่ยังไม่เข้ามาทำงานก็ได้นะคะ การลงเวลาการทำงานผ่าน Beacon จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าการเช็คอินนั้นมาจากบริษัทอย่างแน่นอน ก็คือไม่ออกนอกรัศมีนั่นเองค่ะ ดังนั้นอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นประโยชน์ของการใช้ระบบ เอช อาร์ ก็คือไม่ต้องกลัวในเรื่องของการหมดปัญหาเรื่องการไม่มีสัญญาณ บ่อยครั้งนะคะ ที่การเช็คอินผ่านระบบ จี พี เอส จะต้องมีปัญหา มักจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับว่าเมื่อเราเข้าไปอยู่ในอาคาร เราจะเช็คอินไม่ได้ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับ location เพี้ยน ซึ่งในจุดนี้เนี่ย Beacon จะตอบโจทย์มากกว่านะคะ ก็จะเข้ามาช่วยได้อย่างมาก เพราะเราสามารถเอาเจ้าตัว Beacon ที่มีขนาดกระทัดรัดตัวนี้ ไปวางไว้ที่จุดที่ต้องการให้พนักงานลงเวลาเข้าออกงานได้ทันทีค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถแก้ปัญหาพนักงานประจำหลายสาขาด้วยนะคะ ซึ่งในหลายกรณีที่เกิดขึ้นเป็นประจำก็คือว่าบริษัทอาจจะมีพนักงานประจำสาขาหลายๆที่ ซึ่งตรงจุดนี้ โดยมากแล้วถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆ มีพนักงานในแต่ละสาขาเยอะๆ ก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการเอาเครื่องสแกนนิ้วไปติดที่สาขานั้นๆเลยก็ได้ แต่ในกรณีที่พนักงานแต่ละสาขาไม่เยอะ เป็นพนักงานขายหน้าร้านที่เราส่งไปประจำตามจุดต่างๆ หากเป็นเช่นนี้การลงทุนด้วยเครื่องสแกนนิ้วก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยุ่งยากและใช้งบประมาณมากค่ะ Beacon ก็จะเข้ามาตอบโจทย์และมีบทบาทอย่างมากในการช่วยตรงจุดนี้ เพราะตัว Beacon นั้นการติดตั้งทำได้ง่ายมากๆ และก็ยังมีราคาที่ถูกกว่าเครื่องสแกนนิ้ว แล้วก็ยังมีความทนทานมากกว่าด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจากที่เราประยุกต์ให้เห็นในง่ายของการนำ Beacon ไปใช้ระบบ เอช อาร์ ทำให้เราสามารถลงเวลาทำงานได้อย่างสะดวก และเราก็มั่นใจได้ว่าพนักงานหรือลูกจ้างนั้นได้มาถึงบริษัทแล้ว ไม่ได้อยู่นอกอาคารและมาทำการเช็คอินผ่านระบบ จี พี เอส มันจะสะดวกและก็ลงทุนไม่มากเลยนะคะ การใช้งานก็ค่อนข้างจะง่ายด้วย นั่นจะเห็นได้ว่าจากที่เราพูดทั้งหมดก็น่าจะสรุปภาพได้ว่า ข้อดีของ Beacon นั้นเอามาประยุกต์กับการใช้การลงเวลา หากเอามากำลังพิจารณาเรื่องของตัวนี้อยู่แล้วก็สำหรับธุรกิจเล็กๆ เอส เอ็ม อี ที่มองตัวนี้อยู่ อย่าลืมนะคะว่าโปรแกรมที่เราใช้งานในงาน เอช อาร์ นั้นสำหรับการบันทึกเวลาเข้าออก อย่าลืมตรวจสอบดูสักนิดนึงนะคะว่าแอปตัวนี้เนี่ยมันรองรับการลงเวลาเข้าออก ผ่านตัว Beacon รองรับตัว Beacon ด้วยหรือไม่ หากรองรับแล้วแล้วก็ เราอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เพราะมันต้องผนวกเข้ามาในตัวแอปของเราเพิ่มเติมนั่นเอง เพียงเท่านี้ก็ทำให้ระบบของโปรแกรม เอช อาร์ มีความยืดหยุ่นสูง ในการนำมาใช้งาน และก็สะดวกกับการตรวจสอบพนักงานของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้ คงจะเห็นประโยชน์ และความสามารถของเทคโนโลยีตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Beacon Technology ซึ่งบางครั้งในแง่ของเราที่เป็นลูกค้า ถ้าเราไปเข้าใช้บริการต่างๆ โดยการใช้ ไลน์ แอดไลน์ของแต่ละ ที่ ที่เป็นร้านค้าต่างๆ เราก็จะรับประโยชน์ในแง่ของการรับคูปอง การลดราคา โปรโมชั่นต่างๆ แต่ถ้าในแง่ของธุรกิจก็ประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟังและพบกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ